สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันในวันเสาร์กับสวนคุณอานะครับ วันนี้คุณอานะครับผมมา จะเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนวัสดุปลูกให้ Monstera Albo นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น ดินที่ได้มา แต่ว่าก็เราจะเปลี่ยนให้เป็น โปร่งกว่านี้แล้วก็เป็นส่วนของที่เคยใช้มานะครับ ทักทายทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับผมเราก็จะเริ่ม จาก การ นี่ครับ โอเค นี่คือ มะพร้าวสับนะครับซึ่งแช่น้ำแล้วก็แช่น้ำไว้สาม น่าจะห้าคืนนะครับ เปลี่ยนน้ำทุกวันนะครับเพื่อไล่สารแทนนินออกนะครับสวัสดีคุณหมอต้อมด้วยนะครับ ก็จริงๆแล้วมอนสเตอร่านะครับ จะ ปลูกไม่ค่อยยากนะครับก็คือจะใช้วัสดุที่ โปร่งๆหน่อยนะครับ ไม่ไม่ชอบชื้นมากชอบชื้นแต่ไม่ไม่แฉะครับนะ สวัสดีน้องโบด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างฟิลเตอร์นี้โอเคไหม น่าจะเหมาะนะ ดูอายุเยอะขึ้น สวัสดีน้องโบนะครับ ขอนแก่นฝนยังตกอยู่ไหมครับ จากที่เราใช้ กาบมะพร้าวสับนอกจากกาบมะพร้าวสับเราก็จะ ใส่เพอร์ไลท์นะครับ เข้าไปด้วย เพื่อเพิ่มความโปร่ง แล้ว ใส่เพอร์ไลท์เข้าไปนะ วันนี้จะมา สองสองชนิดนะครับจะเปลี่ยนกระถางย้ายกระถางให้ อันนี้เป็น พลูฉลุยักษ์หรือ Monstera Esculeto นะครับ เราต้องเปลี่ยนกระถางให้เขาหน่อยเพื่อให้เขาโตนะครับผมถ้าโตแล้วจะฟอร์มสวยมากต้องใส่กระถางใหญ่ให้มากขึ้นนะ เพื่อจะให้เขาไต่ ได้ จะได้เจริญเติบโตมากขึ้นนะครับ ก็ไม่ผสมอะไรมากนะครับเพราะว่า แค่กาบมะพร้าวสับแล้วก็เพอร์ไลท์ ส่วนตัวก็จะใส่ หิน หินภูเขาไฟเข้าไปด้วยนะครับ ร้อยเอ็ดตกเมื่อวาน แรงแต่ ตก เสร็จแล้วก็หยุดนะครับตกเสร็จแล้วก็หยุด ไม่ได้ตกเยอะมากนะครับ อืม เนื่องจากน้องเขาเจริญเติบโตได้สักประมาณหนึ่งแล้วนะครับก็เลย จะผสม ปุ๋ยออสโมโคสไปเลยนะครับปุ๋ยออสโมโคสก็คือจะเป็นปุ๋ยที่ค่อยๆ ละลายนะครับผม ก็ หนึ่งเดือน นะ นี่นะครับออสโมโคสจะใส่ไปพร้อมกันเลยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามานะครับ ก็ถือเป็นวันหยุดเนาะแต่ว่าอากาศก็ค่อนข้างแปรปรวนเช้าก็ไปทำธุระมา เย็นก็โอเคได้มีโอกาสได้เข้าสวนหน่อยก็เปลี่ยนกระถางให้น้อง หน่อยนะครับเนี่ยก็จะได้เอาไต่เสา เหมือนสัญญาณมันไม่ค่อยดีเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกก็ กลัวฝนจะตกซะก่อนนะวันนี้ ฝนทำท่าจะตกแต่ก็ยังไม่ตก ก็จะใส่เข้าไปแค่ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามา ดูกระถางเก่าเขา ดินเก่าเขาก็พอใช้ได้อยู่นะครับก็เดี๋ยวดินเก่าเขาผมจะใช้กับ ตัวมอนสเตอร่าที่เป็น ตัวเขียวเพราะว่า คือบางทีถ้าเผื่อเราให้สารอย่างเช่นสารอินทรีย์วัตถุ กับ มอนสเตอร่าที่เขาด่าง เขาจะด่างน้อยลงเนาะอันนี้เราเขาด่างดีแล้วก็ เปลี่ยนออกดีกว่าแล้วเขาจะได้ไต่เสาด้วยเราจะรื้ออันเก่าก่อนเนาะ อันเก่าก็น่าจะรากเดินดีแล้วนะ เก่าก็เป็นไม้ไม้ยอดนะครับที่ได้มา ไม่อยากให้รากเขาเสียหายสักเท่าไหร่ กระถางเก่าค่อนข้างหนักนะครับมันจะอมความชื้นค่อนข้างมากกลัวว่าเดี๋ยว รากน้องเขาจะมีปัญหา คือมาอยู่กับเราแล้วก็ให้มันเป็น สูตรดินที่ที่เป็นของเราดีกว่านะ โอเค เห็นละ นี่รากค่อนข้างเดินดีเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณ หมอด้วยนะครับ วันนี้อากำนันนะครับผมมา เหมือนกำนันมากดีแล้วครับ เราจะมาเปลี่ยนดินนะครับผม โอเค จะใส่กระถางนี้ เราก็จะ ให้น้องเขาไต่ นี้เราจะให้เขาไต่ไปก่อนนะครับแล้วในอนาคตเราก็จะ ชำข้อเขา จะใส่ไปพร้อมกับเสาเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราจะ รอให้ เขาได้สักสิบใบแล้วเราค่อยหั่นอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ให้เขาไต่เสาเล่นไปก่อนนะครับ เป็นกิจกรรมวันหยุดที่ทำแล้วรู้สึกว่าผ่อนคลายนะครับ สวัสดีน้องตูมตามนะครับ สวัสดีโสยด้วยสวัสดีพี่ พี่ชินนะครับพี่ชิน ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ เนี่ยครับก็เราก็จะใส่แค่นี้ก็อยู่แล้วนะหมายถึง ไม่ต้อง ไม่ต้องแน่นมากไม่ต้องแน่นมากเพราะว่าเขาไม่ชอบอะไรที่แน่น นะ แล้วเราก็จะโรยตัว ปุ๋ยออสโมโคสสักหน่อยนะครับให้ เขา เรียบร้อยแล้ว นี่โอเค ได้แล้วนะ แล้วเราก็จะล็อกเขาไว้สักหน่อยด้วย ไอ้นี่มันรู้สึกมันจะสั้นไปนะ นะครับเราก็จะให้เขาไต่เสา ค่อยหา ไหนมาล็อกกับเสาเขานิดนึง โอเค หนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งละ สองเราก็จะเอา เนี่ยครับ ตัวนี้เป็น Monstera Esculeto หรือพลูฉลุด่างยักษ์นะครับใบใบเขาจะฟอร์มใหญ่ได้มากกว่านี้แต่นี้เขาอยู่ในกระถาง ค่อนข้างเล็กนะ เราก็เลยจะมา เปลี่ยนกระถางแต่ว่าก็ น่าจะใช้ดินเดิม ตัวนี้ได้อยู่นะครับดินนี้ค่อนข้างมีเราก็จะผสมกันไปเลย ดินนี้ไม่ค่อยโปร่งเท่าไหร่เราก็ ขออนุญาตผสมเพอร์ไลท์ลงไปด้วยผสมเพอร์ไลท์ใหม่เนาะ จะได้โปร่งกว่าเดิม นะครับเราผสมให้ดินโปร่งนะครับ เพราะว่าตระกูลพลูหรือตระกูลมอนสเตอร่า เขาจะชอบดินโปร่งๆหน่อยไม่ชอบแฉะมากครับ นี่กระถางเดิมมันเล็กเนาะ นี่รากเดินค่อนข้างดีแล้วละครับเราก็จะไม่ได้ทิ้งดินเดิมแล้วก็ได้ โอ้ ได้อยู่ อันนี้ก็เป็นการตัดวางข้อมาเนาะนี่ อันใหม่เกิดขึ้นละแต่เราจะเปลี่ยนใส่กระถาง ร้านกาแฟต้องมาแล้ว เดือนตุลาเริ่มลงมือก่อสร้างครับน้องน้องโบเดือนตุลา ลงมือก่อสร้าง เพราะฉะนั้นณตอนนี้ก็คือ เตรียมต้นไม้ ดินยังใช้ได้อยู่นะครับนี่ก็จะ เดี๋ยวจะล้างกระถางดีๆสักหน่อยเนาะ ถางมันค่อนข้างสกปรกแต่เดี๋ยวเราจะล้างกระถางดีๆ ให้ดินเขาได้ แดดออกแล้วนะครับแดดออกแล้วตอนนี้ ทักทายเพื่อนๆที่เข้ามา รับชมด้วยนะครับ นี่นะครับ มีรากดีละ ใบนี้จะใหญ่มาก แต่ตอนนี้ยังฟอร์มมันยังเล็กอยู่ นี่ไอ้นี่ทำไมลืมใช้ นี่ครับ เตรียมไว้นะ อันนี้จะเขาจะมีแบบ ธาตุอาหารค่อนข้างเยอะแล้วสำหรับในดินนี้ผมก็เลยจะว่า สีขาวขาวคืออะไรครับ ขาวขาวข้างหลังเหรอครับ ตัวไหนเอ่ย สีขาวอ๋อสีขาวขาวคือ ตัววัสดุปลูกนี่แหละครับน่าจะตัวเพอร์ไลท์ตัวนี้ใช่ไหมครับตัวนี้เป็นเพอร์ไลท์สวัสดีป้าเลินด้วยนะครับสวัสดีป้าเลินที่แวะเข้ามาดูเนาะ สีขาวคือเพอร์ไลท์ อ่าที่ผมปลูกนี่ใช่ไหมเพอร์ไลท์ก็คือเป็นเป็นหินสังเคราะห์ อ๋อเป็นหินสังเคราะห์ครับที่เอามาผสม ที่เอามาผสม กับดินเพื่อให้ดินร่วนซุยมากขึ้นและสามารถเก็บกักความชื้นหมายถึงว่า มันจะไม่ชื้นไปครับเก็บเก็บความชื้นได้แต่จะรู้สึกว่าโปร่งนะครับผม มันจะโปร่งเพราะว่า พืชแต่ละชนิดเนี่ยชอบดินไม่ไม่เหมือนกัน พืชพืชตระกูลพลูหรือตระกูลมอนสเตอร่าเนี่ยครับชอบดินที่มันโปร่งโปร่งครับเราก็เลยเอามาผสมกับวัสดุปลูกให้ มาผสมกับกาบมะพร้าวเพื่อให้โปร่งมากยิ่งขึ้นครับเวลารดน้ำลงไปเนี่ยน้ำก็จะผ่านออกไปเลยก็คือก็จะยังคงค้างอยู่ได้เล็กน้อยเพราะว่าถ้าเผื่อเป็นดิน นะครับ เป็นดินนะสมมุติว่ามันเป็นดินแล้วมันไม่อา อาจจะเก็บกักความชื้นแล้วจะทำให้ราก ของพืชตระกูลนี้มันเน่าแล้วก็จะทำให้ต้นไม้เสียหายเพราะฉะนั้นเราจะใช้ปลูกปลูกพืชแต่ละชนิดปลูกไม้แต่ละชนิดเราก็ต้องศึกษาว่าเขาชอบยังไงนะครับผมอย่างเช่นสมมุติ อย่างตัวนี้เป็นช้างขาว ตัวนี้ช้างขาวช้างขาวก็จะต้องอมีส่วนผสมของ พวก ดินอยู่บ้างครับผมเพราะว่าเขาชอบความชื้นพอสมควรถ้าเผื่อจะใช้เป็นแบบมอนสเตอร่าเองก็อาจจะเจริญเติบโตได้ไม่ดี นะครับ เพอร์ไลท์ก็เนี่ยครับ สั่งมาแบบเยอะมากอันนี้คือแบ่งมาใช้ ขยันจังเลยหลานป้าครับก็ อันนี้ก็ทำ คลายเครียดครับป้าบางทีงานมันก็เครียดก็เสาร์อาทิตย์ก็ได้มาทำสิ่งที่รักก็ คลายเครียดผ่อนคลายไปครับ หนวด หนวดหนวดหนวดคือหนวดฟิลเตอร์นะครับ <laughs> ทำอะไรให้มันดูแบบว่าแปลกตาไปหน่อยครับ ได้แล้วครับ สอง สองกระถางนะวันนี้ทำแค่สองกระถางพอครับเพราะว่ามีภารกิจต้องไปที่อื่นอีกนะครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันเนาะก็ทักทายหาเพื่อนนั่งทำงานไปด้วยได้คุยกับเพื่อนไปด้วยนะครับ ขาวๆที่อยู่หน้าทอมมี่ป้าก็มีครับนี่แหละครับ หรือว่ามอนสเตอร่าครับ เดี๋ยวนี้ขอตัวก่อนนะครับ เจอกันขอบคุณครับ